คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบ ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับผมหกสิบเจ็ดนะครับผม กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมแนวทางเลขรูป ธูปบารมีปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับก็จะเป็นคาถาขอหวยนะครับจะเป็นคาถาพระคาดา สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อันตะยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะติทังหุลูหุลูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่สวง ขอขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุด ออกในขณะนี้ออกมาตรงแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับ เผื่อความเห็นมีตังเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องชอบในทางปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เอฟ ซี ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ